สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเคลอบชีสนะคะ ในสวนเรามีเคลนะคะ เราก็จะหาทำเมนูต่างๆไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ เราใช้เคล3สายพันธุ์เลยนะคะ ก็จะตัดก้านแข็งๆออก แล้วก็นำไปล้างน้ำแล้วก็หั่นประมาณสัก2นิ้วนะคะ ไม่ต้องหั่นให้เล็กเกินไป แล้วก็นำมาลวกให้เคลสลด แล้วก็บีบน้ำออก แล้วก็มาผัดเลยค่ะ ใส่เนย3ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าประมาณสัก40กรัมค่ะ หอมใหญ่หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ 1หัวกลางๆ หรือประมาณ80กรัมค่ะ ถ้าหากชอบก็ใส่เยอะกว่านี้ได้ค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงผัดจนหอมใหญ่สุก หอมใหญ่จะใสๆนะคะ แล้วก็ใส่เคลที่เราลวกไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะปรุงรสนะคะ เบาเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนไว้ค่ะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชาค่ะ พริกไทยประมาณ1ช้อนชาค่ะ คนก่อนนะคะ ให้เครื่องปรุงกระจายทั่วๆ แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมหรือ cooking cream หรือครีมข้นก็ได้นะคะ คลุกพอเข้ากันนิดหน่อยพอนะคะ ออริกาโน่กับพริกปาปริก้าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ คลุกพอเข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็เอาไปใส่พิมพ์นะคะ แบ่งใส่ถ้วยเล็กๆอบนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่ทานวันนี้เราก็ใส่ไว้ก่อน แล้วก็เอาแรปปิดหน้าไว้นะคะ หรือจะใช้กล่องแก้วที่มีฝาปิดปิดไว้ก็ได้ค่ะ พอจะทานเราก็นำเข้าเตาอบแล้วก็ทานได้เลยค่ะ โรยชีสข้างหน้าเลยค่ะ จะใส่ชีสอะไรก็ได้นะคะ เราก็จะใส่มอสซาเรลล่ากับเชดดาร์ชีสนะคะ วอร์มเตาอบไว้ 180 องศา ก่อนอบสัก 5 นาทีก็ได้นะคะ จะใส่หมูแฮมลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็โรยชีสทับลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบเลยค่ะ จะใช้หม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ ก็ใช้ 180 องศาเหมือนกันได้เลยค่ะ หรือจะใช้ไมโครเวฟก็ได้นะคะ ประมาณ 5-10 นาที ขึ้นอยู่กับไฟที่ตั้งแล้วก็วัตต์ของไมโครเวฟนะคะ ระหว่างอบเราก็ดึงออกมาเช็คดูว่าชีสข้างหน้าเกรียมพอหรือยัง ถ้าพอแล้วก็นำออกมาได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเราคลิปต่อไปค่ะ และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ